ค่ะ ตามสัญญาค่ะ วันนี้พามาดูร้านอาหารบุฟเฟ่ในฝรั่งเศสตอนใต้นะคะ ดูบรรยากาศของร้านก็จะเหมือนร้าน บุฟเฟ่เอเชียเรา บรรยากาศในร้านก็คึกคักค่ะ เพราะว่าตอนนี้ฝรั่งก็ชอบแบบนี้เหมือนกัน นี่เป็นโซนพวกอาหารสดอาหารทะเล พวกกุ้งปลา เยอะมากยาวมาก ถ้าเราต้องการ ให้เขา ปรุงให้เราก็เลือกได้เลย แล้วก็ไปยื่นที่เคาน์เตอร์เขาก็จะ griller ให้ย่างให้ ใส่ซอสให้เราเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกโซนอาหารของเอเชียนะคะ มีแหนม มีซามูซ่า มีผัด ต่างๆที่ใส่ซอสไทยเรานะคะ เนี่ยค่ะ เยอะมาก ก็จะมี ซี่โครงหมู อันนี้กุ้ง หอย ปู มีปลานึ่งซีอิ๊วที่ชอบกิน ปลาจาระเม็ดนึ่งซีอิ๊ว อันนี้ก็จะเป็นโซนของหวานนะคะ เขาก็จะมีเค้กตัดเค้กเป็นชิ้นเล็กๆ ไม่ต้องแบบ ชิ้นใหญ่ เพราะว่าเราสามารถเลือกได้หลายๆชิ้น อยากชิมตรงไหน อยากลองตรงไหนก็ จัดชิมได้เลย นี่ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นโซนของหวาน มีผลไม้เชื่อม ผลไม้ตามฤดูกาลนะคะ มีโฟมาสให้ ก็คือหลังอาหารฝรั่งเขาก็จะชอบกิน อันนี้ของเด็กเป็นเยลลี่ ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ La prochaine.